ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มิคาเอล รอยซินได้เขียนหนังสือที่เขาเคยขายดีที่สุดในยุคนั้น คือ The Bible Code รหัสพระคัมภีร์เป็นพระวจนะที่ถูกเปิดจนถึงวาระสุดท้าย ในช่วงสิ้นยุคก็จะโดนเปิดออกให้คนได้รับความรู้เพิ่มเติม และชำระให้บริสุทธิ์ตามที่พระธรรมดาเนียลบทที่ สิบสอง ข้อ เก้า ได้จารึกไว้ มิคาเอลก็ทราบได้ว่าเรื่องชะตากรรมของเนทันยาฮูและบทบาท ในเรื่องสิ้นยุคตั้งแต่ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว ได้ติดตามเขาเข้าออกในการเป็นนายกรัฐมนตรีอิสราเอลหลายต่อหลายครั้ง และในที่สุดก็ตามที่รหัสพระคัมภีร์กล่าวว่า เนทันยาฮูก็ได้กลับมาช่วงที่ทรัมป์จะกลับมาพอดี เป็นเวลาที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ในรหัสพระคัมภีร์ได้กล่าวเรื่องราวนี้มามากมาย มันอัศจรรย์ตรงที่มีการเข้ารหัสคำว่าเหตุการณ์อันน่าสยดสยอง เนทันยาฮู โดยไม่พบลำดับการข้ามในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด ที่สามารถอ่านโดยวิธีย้อนหลังได้ในภาษาฮิบรู จุดนี้โมเสสกำลังกล่าวหาชาวยิวที่ไม่เต็มใจในทะเลทราย ดูเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเจ้าได้ตั้งแผ่นดินไว้ต่อหน้าเจ้า จงขึ้นไปยึดครองแผ่นดินนั้น ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเจ้า ได้ตรัสไว้แก่เจ้า อย่ากลัวหรือท้อใจ นายเนทันยาฮูได้สัญญาว่าจะไม่ละทิ้งเยรูซาเล็มหรือโกไลเอสแม้แต่หนึ่งตารางนิ้ว เขาสาบานว่าจะล้มฮามาสและป้องกันอิหร่านจากการใช้นิวเคลียร์ นั้นเป็นสิ่งที่กล้าหาญมากในสังคมโลกสมัยใหม่ของอิสราเอล ขณะที่เราอธิษฐานเพื่อสันติภาพในเยรูซาเล็มจงระลึกถึงเหตุการณ์อันน่าสยดสยองนั้นมีเพียงสามปีครึ่งเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรหัสคัมภีร์ไบเบิลกล่าวเช่นนี้เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์อันน่าสยดสยองเนทันยาฮู ข้อความที่หลอกหลอนนี้มีอยู่ในรหัสคัมภีร์ไบเบิลถึงสามครั้งด้วยกัน ถ้าถามชาวคริสต์หรือชาวยิวยูดาย ความสยดสยองครั้งใหญ่จะหมายถึงอะไร คุณอาจได้รับคำตอบแบบเดียวกันจากทุกคน ตามที่ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์กล่าว เป็นเวลาแห่งความทุกข์ยากของยาโคบ พระคัมภีร์กล่าวถึงช่วงสามปีครึ่งสุดท้ายของความทุกข์เข็ญครั้งใหญ่ มันก็ตรงกับที่ผมได้ทำนายในหนังสือถอดรหัสสิ้นยุค ตามธรรมวิวรณ์ สงครามโลกครั้งที่สาม เป็นสงครามก่อการร้าย สงครามชาติอาหรับสัตว์ร้ายที่จะได้ชัยชนะ สี่สิบสอง เดือน ที่มิคาเอลดอยซินถอดรหัสก็มีตรงบ้างผิดบ้าง ส่วนใหญ่เรื่องเวลา ที่น่าสนใจคือมีการทำนายว่าเนทันยาฮูจะเสียชีวิตช่วงที่เป็นนายก และจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เราก็มาเฝ้าดูว่าเขาจะถูกหรือผิดต่อไป